ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมตี๋ Gaoku จะมาขับรถไปบ้านรุ่นพี่กันนะครับ มากับคันนี้ เห็นไหมวะหมวกกันน็อกติด คันนี้ เวฟ 110i พลังโครงเข็นของเรานะครับ โอ้โหไอ้เหี้ยเขามีแต่โครงไก่กันไอ้นี่โครงเข็น ไป ทำคลิปขับรถเล่นสตาร์ทรถดีกว่าดูดิเห็นไหมนี่ ชุดไฟยังระโยงระยางอยู่เลย เดี๋ยวเราไปลองรถกัน รถไม่มีเบรกด้วยนะ ดูผมต้องใส่เห็นไหมนี่รองเท้าคอมแบท มาขับรถเลย ไปกัน <laughs> สุ่มเสี่ยงไปพังกลางทางอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ น้ำมันค่อนข้างติดหนานิดหนึ่งนะครับ มันก็ติดอะดิดูสภาพ เซ็นเซอร์ไม่ใส่อะไรไม่ใส่เฮ้ยเซ็นเซอร์ ไอ้อะไรนะ O2 ไม่ใส่ น้ำมันไอ้รถมันจะไปรู้กล่องมันจะไปรู้ได้ไงว่า อะไรนะ มันจ่ายน้ำมันเยอะน้อยบางหนาอย่างเงี้ย ว้าวลมเย็นลมเย็น ที่แน่ๆคันเร่งโคตรตึงมือเลย เห็นไหมนี่คันเร่งโอ้โหผมไม่เห็นกล้องนะตอนเนี้ย เนี่ย เบรกไม่มีแต่เสือกขับเร็วในหมู่บ้านในทุ่งนา ไอสัตว์รถชนมึงตายเลยนะเนี่ย พักเท้าหลังลงก่อน ไม่มีที่เหยียบ โอเค แม่งพุ่งไปข้างหน้านู้นนี่กูฮาเลยนะ วัยรุ่นของแขนมาแล้วไอ้ พลัง54ควันขาว โอ้ยย ไม่มีเบรกไอ้ เฮียขอคอมแบทลากพื้นเลย เข้าโค้งแบบโมโตซีพี ไอ้เหี้ยมัน จะได้เหรอวะ สภาพยางซิ่งอย่างเงี้ยเข้าโค้งทีมึงไม่แหกลงพื้นเลย แต่เมื่อกี้ถ้าใครเห็นนะผมจะโยกอย่างนี้เลยนะแต่กล้องมันอยู่สูงไปหน่อย รอบหน้าต้องตั้งใหม่ มาแล้ว หลบทางนะครับเวฟโค้งเข็นมาแล้ว ไอ้ เบรกมี ไอ้ซิ่ง โอ้โหยังหน้าลอยเหมือนกัน สุดยอดครับ โอ้ เหี้ยแล้วศูนย์แม่งนิ่งกว่า Exciter ด้วย ไม่ธรรมดา โอ้ยบัดท้ายละไอ้ ไอ้ตา เห็นขนาดเนาะเห็นขนาดเนาะนั่นน่ะ ว้ายสู้ได้ก็ครับพลัง150 บาทโอ้ก็อู้กระข้างไหมก็ได้นะ เกินไปอะ